เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิกวิกวิก จอกจอกวิก กุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยง ฟังเสียงที่นำชายคลอง เมื่อยามว้าเหว่หม่นหมอง ฟังเสียงนกร้องช้า
โอ้ บ่ใจ้ อย่างลุงชัยต้องอี้ ขาหนีบตวยก่ะ ขาหนีบอย่างตะวา เออ แล้วก็ก๋างขึ้นมาก่อน แล้วก็แบบกวักกวักอี้เตื้อ
สาม สอง หนึ่ง
บ่ได้ เอาใหม่ ไปถ่ายไปคลิปเลย เดี๋ยวเล่น
สาม สอง หนึ่ง
บ่ใจ้ใหญ่ ลุงชัยบ่ผ่อผม ลุงชัยต้องผ่อผม เอาอี้
ก็คิงมันแยะไอ้หาผ่อ
คนเดียวก่ะ อ่ะ
เอาแหละ
เดี๋ยวบ่ติดฮะ มันไปฟั่งติดกั๋นเว้ยอ่ะ ผมต้องผ่อผมก่ะ มันรอติด เอา ใจ้ จ้าไปอ่ะ เอาเวยๆ หน่อยก่ะ เออ เอาไปตั้งหาไป ขามาเข้าบ่ติดอ่ะ เอาเข้าติด อ่ะ บ่ได้ ไปลอกลิ้นก่อนผม ไม่ได้ ผมต้องลอกลิ้นก่อนคุณก่ะ
โอ้ หาอิดกับคิงแล้วบ่เฮ้ย ไอ้ยังก็มา
เดี๋ยว เอาห่างหน่อย ห่างหน่อย เออ บินเลย บิน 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 แลบลิ้น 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 บินไปสวนปรุงเลย
จบ
เอาแว่นมาเก็บ แว่นมาเก็บ แล้วถ่ายรูปยัง ว่าเปิ้น ลุงชัยเปิ้นขอถ่ายรูปแบบโอบกระชับหน่อย เอาใกล้ชิดหน่อย เออ อันนี้โสดเนอะ นะ ฟังแหละ โสดมันอี้เลย แต่เปิ้นถ่ายรูปมาหื้อผัวเปิ้นผ่อ โอเค